And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ก็มาผมในรายการที่ Gamer วีนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Battleblock Theater นะกับใครครับสตาร์เลยที่นะจะบอกไม่รู้ว่าใช่ปะ
เอ็น จี ลิมิคุงครับผม
อ๋อเออใช่อ่ะโอเคเราวันนี้จะมาเล่นโหมด story กันนะฮะ
ครับ เดี๋ยวผมกด ready แล้ว
ก็ไม่ค่อย cast นะใน BattleBlock เดี๋ยวดี ไม่เห็น ไม่ค่อยมีคน
Good evening, boys and girls, ladies, hmm,
cast อ่าคัดคัด cutscene นะ
and a gentleman. Turn the lights down low and shut your faces as I wrap you in the cozy blanket of a story. A story as heartwarming and soft as a mother's kiss.
มันข้าม cutscene ได้เปล่าวะ
What a strange, mysterious island.
กด enter ครับ
อ๋อ
And what's this? The shore is riddled with little friend-sized footprints.
เอ้าเฮ้ยจอยใช้ไม่ได้ เวรกรรม
Guess the tide brought them to land. How utterly convenient.
ผมใช้จอยอยู่เนี่ย
But where have they gotten to? Who knows?
เซตภาพ แบบจอยไม่
I don't.
ใช้ไม่ได้
Do you? I don't. Do you? I don't. Do welcome to Battleblock Theater. Go inside. The, the door.
จอยเขาเป็นอะไรทำไมมันใช้ไม่ได้
When you...
ทำไมเอามาเล่นแป้นมา
Anytime.
มา ไป อือ เฮ้ยโอ้โหแม่งวิ่งอืดชิบหายเลย
อืม
ไปต่อ
Hmm, maybe our friends came in here to take shelter from the rain. That's smart. But geez, what a gloomy place.
ทำไมตัวของพี่นี่วิ่งอืดจังเลย
Ever heard of spring cleaning?
อะ อาจจะเป็นเรื่องที่พี่แหลกก็ได้มั้งแม่งแหลกแม่งวิ่งช้าชิบหายเลย
อืม
เครื่องพี่มันไม่ค่อยดีก็
ลงวินใหม่แล้วครับ
ลงไปหน่อย อ้าวไอ้ห่านกระโดดขึ้นมาได้ แล้วเกมที่สุดแล้วเนี่ยกูเล่นจนจบแล้วไม่จบอีกแล้ว
ปัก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 
โอเค
พี่พยายามพูดดังๆหน่อยครับ
Oh, happy day!
เอานี่
It's Happy!
เอา
And look, he's made some wonderful new friends.
ได้ ดัง
Ooh, and they got him a present.
เฮ้ยอะไรน่ะ
How thoughtful.
หัวข้อ งำ
Hey, wait a second. I don't think that was a present. Ha! Those guys aren't wonderful new friends, are they?
แล้วจอยมึงเป็นอะไรครับมันเล่นไม่ได้
Just stay hidden and keep quiet.
ครับ
They haven't seen you yet. Oh, no, they see you. Clench your butt. This isn't gonna be good.
บนรถจ้อ
ไปแล้วรู้สึกมีพลัง เอาแม่งก็ปล่อยที่ที่กูยืนอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โห
That wasn't good.
ตายไหมเนี่ย
That wasn't good at all.
เยี่ยมพลาดเลย เฮ้ยแม่งใช้จอยไม่ได้เลยช่างแม่ง โอเคไปเราจะไปเล่นด่านเลยครับ
เออมัน เดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวกดอะไรเนี่ย
เอาเล่นเล่น chapter หนึ่งเลยเหรอ
Chapter วัน
chapter one ได้ โอเค อันนี้เล่นไหนแล้ววะ ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมช่วยข้างหลังนะใครที่ดูแนวเก่าก็จะรู้นะครับว่าผมช่วยข้างหลังได้ไง โอเค เข้าไป เลย
Oh, it smells like beef stew in here.
เสียง พี่เริ่มกระตุกนะครับ
It's making me sick and hungry at the same time.
เริ่ม กันต่อเหรอ งามไส้แล้วไหมล่ะ
แล้วถ้าถ้าท่านผู้ชมสังเกต
Everybody in the pool.
channel ผมนะ อะไรอ่ะ โอ้โห
แม่งรู้สึกกระตุก
เฮ้ย
เอ้ย เราต้องหันไป
มา
เอาทาง
เดี๋ยวผมช่วย
อ่ะ อือ รู้สึกกระตุก
Your salvation lies in that tiny green package.
อยากเห็น
เอา เอ้ยผมลืม ผมลืม ลืมวิธีเล่น
อ่ะไปทางนู้นเยี่ยม
อ่ะ ผมช่วยพี่เองกระดก
พี่โก
พูดเล่นพูดเล่น
โอ้โหไปคนเดียวเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาแม่งดึงใจเย็นๆใจเย็นๆ
อุ้ย
ทางนี้นี่มันกันมาผม
Some yarn, yay!
อ่าเก็บ
อื ม วับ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 
ออกวิธี โอ้ยออก โอ้ย ได้แล้ว
Ding!
ครบไหม
A plus!
ครบความได้เกรด A บวก ได้เกรด A บวกสองเลย
เอบวกสองเลย
A บวกหนึ่งนะปรับค่าหนึ่ง แม่งเลอะให้ปรับแบบ อ่ะ เอา เป็นโดโหมดซะงั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าได้ละมั้ง
ผมจะส่งพี่ขึ้นไปเอง
ประมาณพันสองได้ อ่าแล้วมันขึ้นไปยังไงทีเนี้ย เฮ้ยเอาใหม่ใหม่
คือเสียงพี่กระตุก
เออได้แล้ว ก็ หายยัง
ต้องพูดดังกว่านี้ครับ
หายยังหายยังหายยัง
โอ้หายแล้วครับ
ผิดทางผิดทางเออเอาทางอีกเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
เดี๋ยวยกพี่มาแบบเอาผิดทาง
อู้อู้
เอา
Oh my goodness gracious!
เอาเดินหนีตกน้ำ เราก็ชิเมนโอ้โหเกี่ยวเนี่ย
อู้ นี่
มา
จุบอุ้ยอุ้ยว้า
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใคร
นี่อู้อู้ อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นละโอ้
เดี๋ยวก่อนเก็บก่อนครับรีบเหรอ หยุดก่อน เดี๋ยวตรงนี้ มันผ่านรับอะไรแน่ๆนะไม่งั้นแม่งไม่มีวับวุบหรอกครับ
พี่วาไปก่อนเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางนี้เอง
เอ้ยตรงนี้มัน อ๋อต้องขึ้นมา น้องไอีกคนน่ะ นะ ตรงนี้ขึ้นมา ไม่งั้นมันเป็นได้ได้เว้ยโอเค
มานี่แล้วครับ พี่ไปเก็บเลย
อ่าเห็นแล้วเอ้ยอุ้ยคือ
เนอะ
อุ้ย
Green and shiny, just like
รับนิ่ง ผมรอด
อ่าเก็บเอาแล้ว เพชรนี่สำ เอาไว้ เอาไว้ซื้อพวกตัว ละคร
โอ้โห ไอตัวตัวอ้วนใหญ่พี่พี่บิ๊ก
You got 'em all, you got 'em.
ใครดูแบบแคมเปญผมแคมอะไรได้กันนะฮะ อ๋อคลิปผมนะ นี่มาดูคลิปผมมันรู้เองว่า แหลกขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห
Good job, prisoner number five,
แล้วก็มาดูคลิปผมจะรู้ว่าเสียงพี่บิ๊กกระตุกขนาดไหน
two, three, two.
กระตุก โอ้โห
ผมพอแปลได้บ้างนะ
Uh-oh, trouble.
เออ checkpoint เพชร เฮ้ยข้างล่างมันมีไอ้นี่
อุ้ยมีเจ็ตมีเจ็ต
What an amazing tool!
โครงการเล่นเจ็ต
เออ
เล่นเจ็ตเล่นเจ็ต
เฮ้ย โอเคกระโดด เฮ้ย หาย
โอ้ยอย่างกับนินจา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มาแล้ว เอา
Ooh, go find it, but be careful not to lose it.
โอ้โห
เอาลงสิครับรออะไรอ่ะอ่าเก็บไปเก็บตรงนี้
One step closer to the exit.
วางไปไหน ล่ะวางไป
อ๋อผมไม่ได้สังเกต
อ่าแล้วช่วยช่วย เป็นกรรม เยี่ยมเอาเราแล้วบินนะ
Everything's buttoned up and beautiful.
อืมอุ๊บอุ๊บ
checkpoint
รอผมด้วย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งน่ากินน้ำเต้าหู้ก่อนแท้แล้วแม่ง
เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยไปไม่ทัน
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
ยัง
เอ้า ทำกูไปเก็บเก็บเก็บมัวเก็บมัวเก็บเออ
เอา โอ้ไม่ทันแล้ว
โหไม่ทัน ไป
ปล่อยมันไปอย่างที่ เป็น
An A patch. Ding!
อย่างน้อยก็ได้ เอ
<laughs>
เอามาแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเล่นดัน เราจะแวะซื้อของในร้านก่อนนะฮะไป
เอาตัวผมขยับไม่ได้
ไป
โอ้ย
อะไรขึ้นล่ะ
เอาสวยแล้ว
ไม่ใช่มันให้เล่นที่แป้นเหรอพี่ก็เป็นพี่ต้องกดที่แป้น ฮะ นะมาเราจะมาสุ่ม
อ๋อ เหยียบได้ละเหยียบได้ละ
เราจริง อุ้ยในหน้าซอมบี้หนึ่งตัว มัมมี่
ผมชอบสี่เหลี่ยม เดี๋ยวมา
เฮ้ยมันเออสุ่มได้ปะ สุ่มได้แล้วตันแล้ว
อ้าว ได้แก่อีก โอ้โหได้ซามูไร
ตันแล้วนะ
แล้วก็ขอตัวสุดท้ายเท่ๆหน่อย โอ้โห
ได้ เล่นกันนะฮะ
ตัวพี่ทำไมกระตุกนะฮะ
เราจะเล่นถึงไหนกันครับ คนเดียว
เออ
จบข้างล่างนี้ป่ะ
ด้านล่างนี้ครับ
จบข้างล่างนี้เนาะ โอเค
วับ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 
ก่อนที่มันจะจบมันมีอุปสรรคแบบแหลกๆนะฮะ ชิบหายไว้วัด
เอาไปทางไหนเนี่ย
โดดนี่ทางนี้ไอ้ทางนั้นคือหาอะไรวะนะ
อุ้ยจุ๊บ
ทำไม
อุ้ยอุ้ย
เราเล่นด้วยความรวดเร็วนะฮะความเร็ว
ปุ๊บจุ๊บโอ้โอ้โอ้ยโอ้โหเยลลี่สีชมพู
มาเราเล่นด้วยความรวดเร็ว
อู้ สมจริงจริงๆ อือหือ
อุ้ยโห ตรงนี้กระโดดขึ้นได้อ่าจริงด้วย
อ้าว
เป็นตะกอนครับ ไปเร็วไป มา เอ้ยอ่า
อือหือ
อ้าวกำ
อ้าว
ช่วยรับช่วยรับเร็ว ไม่ต้องละเอ้า
ไม่ครับนี่นี่นี่พี่ไปเลย ตรงนี้ตรงนี้
ได้หนึ่งโอเค อ่ะขึ้นอ้าว
Oh no นี
ตันอ่ะ
่
เอ้ยเกิดได้เว้ย ฮะ นี่
เอาเอาเอาตกตกตก อ่ะนี่พี่ไปก่อน ผมมีสูตรผมมีสูตร
บินได้เลย
ผมมีสูตรอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่ง
อ๋อ เอ้ย
อืม
รอรอแป๊บ
อุ้ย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 
รอไปก่อนจะ
ว้าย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  อุ๊บ
เออ น้องมันจะเดินชนเลย
สามสองหนึ่งไปพร้อมผมเลยนะ
ไปเลยเอาไม่ทันแม่ง แม่งดักเอาไว้ระเบิด ไม่ได้
ผมถึงเส้นชัยแล้วนะ
แป๊บแป๊บหนึ่งโอเคเกิดนะ
อ้าว
อ่ะ เพื่อ
โอเค
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอานี้แหละ
โอเคไปต่อ
อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งจะต่อยตกปืนเอาลูกไฟไปกินไม่โดนอีก เออ โดนไหมไอ้หนู
โดน ผมนี่แหละตัวไหม้เลย
Come on, this is easy.
เออจะไม่ จนได้นะ
สกรีนเคลียร์
An A badge. Ding!
เอ้าเพชรหายแต่เวลานะฮะ
ได้เอติดกันสี่ครั้งนะฮะ
อ่าแล้วทีนี้จะลงไปยังไงเพชรอ๋อ งั้นเดินผ่านได้นะ
Give it a kiss and put it someplace safe.
เดินผ่านได้
ผมลงไม่เอาให้ละ อุ้ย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 
เออ เอ้า มาขึ้นมาไอ้หนู มาพาพี่ส่งไปดาวอังคารหน่อย
อุ้ย
พาพี่ส่งไปดาวอังคารหน่อย ไป
You amuse us all with your amazing gem-finding abilities.
เหี้ย
You do!
แล้วทางไหนวะเนี่ยทีนี้
You truly do!
อ๋อขึ้น มามาเดี๋ยวพี่หยองไปต้องละ
โอ้ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้ย โอ้
เออปล่อยอะไรปล่อยอะไรปล่อย
อ่าผม checkpoint ให้ละ
อ่ะเอาเก็บไม่ได้
Goodness gracious!
โอเค
Going down.
พูดลงมาแล้ว
พี่ไม่รอใครเลยนะ เฮ้ย
เพชรเก็บเพชร
Can I have that one?
เก็บเพชร เราจะข้ามนะโอเค อ้าว เอา
อ้าวอ้าว รู้สึกว่าด้านบนจะมีเพชรอยู่นะครับ
ใช่ไอ้ห่านี่มันไม่เลิกเลยไม่เลิก ไม่เลิก
โอ้ย
Oh my goodness gracious!
ยังไม่เลิก เฮ้ยตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ไปได้วะเนี่ย
พี่ไป ไปอีกทางได้ครับไปอีกทางเมื่อกี้ที่พี่ไปเมื่อกี้
ใช่ได้
มันเป็นทางลวงครับ
ทางทะลวงถลอกทุกเกี่ยวที่อะไร อ่ะไปไหนนะไปไม่ได้
แล้วก็โดดขึ้นบนครับโดดขึ้นบน
แล้ว
แล้ว
แล้ว แล้วก็ออกซะ
เอา
ออกซะ
Screen clear อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
Less than perfect, but better than failure.
ได้ A ด้วย
อ่าเราไปด่านสุดท้ายนะฮะ โอเคด่านสุดท้าย เฮ้ยทำไมมันแหลกผิดปกติวะ
โอ้ย
รอเรือมันตก ไปไปพายมา
เอาเอา
ไป
โอ้ย
Oh!
โดดมาเลย
อืม
เยอะไป อย่างรวดเร็วนะ
นะผมให้พี่ลงไปเก็บนะ
เอ้ามันจะไปเก็บยังไงล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
<laughs> ลาก่อน
มันรีบยังไง
โอ้ ลาก่อย เอาเอา
เออ เออเออเออเยี่ยม เฮ้ยโอ้โหตกน้ำได้อะ
<laughs> ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมช่วย
เดี๋ยว พาพี่ส่งพัน ไม่ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งอ่ะเดี๋ยวพึ่ง
พี่ขึ้นมายืนให้ได้ครับ
อ่ะ อ่ะ เอาไม่กันเถอะ อ๋อมันต้องส่งข้างล่างนี่ต้องส่งตรงนี้
เอาด้านบนเป็นทางหลอกนะฮะ
มามา พี่ไปดาว โอเคอ่าแล้วก็ให้น้องขึ้นเดินขึ้นไปบนนั้น
โอเคครับขึ้นมาละ
เสียงเข้าลงไปด้วยนะ อ่าดันลงไปดันมันลงไป
เอา
เอาเอา เอาเราไม่ขึ้นทำไมไม่ เอายังอยู่อีกเอายังจะ
เอาติด
เอาแล้วไปไหน
โอ้ย
ไปว่า
ทางด้านบนมีเพชรอยู่ฮะ เออมี
อ๋อ
ไหม
ผมไป น้องนี่ก็บังเลย เฮ้ยเฮ้ยได้ทีโอ้ย ไป
Darn, cats love this stuff.
เอ้า มาลงมา
เรียบร้อยครับ อู้อุ้ย
นั่นคืออะไร
โอ้
ไอ้ พัด
Help me, baby!
โอเคครับ
Be quiet, I'm trying to watch.
เดี๋ยวเราจะไป แค่นะแม่งอาจจะแรงจังเลย
เอ้า เวลาเจ็ดวิอืม จริงๆด้านล่างนั้นมันทางหลอกนะครับไอทางที่เก็บเพชรอะ
ใช่ใช่ ได้
That A plus is so close I can taste it, and it tastes
ได้เหมือนเดิม เป๊ะ แบบด่านที่แล้วเลย
good.
เหมือนเดิมหมดเลย
อ่าโอเคแล้ว โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้แหละฮะ ของผมก็ติดตามได้ช่องเดิมนะฮะของน้องเขาอะไรนะ ติดตามได้ที่ไหนฮะ
ทาง YouTube หรือ Facebook นะครับ ก็สามารถไปดูได้ ทางสถานการณ์ใหม่ๆ หรือการแคสเกมใหม่ๆของผมนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับสว-
โอเคฮะ
สวัสดีครับ เจอกัน part หน้าครับผม
สวัสดีครับ แหลกฝัดฝัดเลย